นี่นะครับเราก็มาวัดที่วัดสว่างหัวนาคำนะครับ ก็มีผ้าให้เปลี่ยนนะครับ มีร่มให้ยืมนะครับ ประตูบุญนะครับ เข้าไปก็ สวยงาม แล้วก็มีที่ให้ถ่ายรูปนะครับ ตรงนี้
เขาก็มีบริการให้ให้ ให้ให้เอาร่มมา มาหักแบบนี้นะคะแล้วเราอันนี้นะคะทุกคนเอาไว้ให้มันมีชื่อเยอะๆนะคะ
วัดสว่างหัวนาคำนะคะ
วัสดุหัว นาคำนะคะ มีของเครื่องประดับด้วยค่ะ
โอ้โห
จ๊ะเอ ทุกคนวันนี้เราอยู่ที่วัดนะคะทุกคน
มือสีอะไร
ชมพู ของแม่สีบาว เอาสีม่วง ดูสีชมพู ดูดูสี นะคะทุกคนเราจะจะเข้าไปที่วัดและไปสวนให้ทุกคนดูนะคะ เขาจะมีให้วางร่มด้วยนะคะ เขาจะมีให้วางร่มนะคะ เราจะมาดูตรงนี้กันค่ะ
มีน้ำด้วย
มีเต่าด้วยค่ะ ทุกคนเขาจะมีให้เขาจะมีให้โยนเหรียญนะคะ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะมีเหรียญเต็มเลยค่ะ มี
อืม
มีเต่าด้วยค่ะ เขาจะไม่มีให้ เขาจะไม่มีให้วางร่มนะคะ
เขามีนี่ด้วย
มาหนูอีไทยให้
เข้าไปขอพรกัน อุโบสถสีไม้พันชาติ ก่อสร้างเมื่อสองห้าห้าสามแล้วเสร็จ นี่เป็นไม้เนื้อแข็ง ตรงนี้เขียนว่าอะไร พ่อพุทธวิชัย ยานพระพุทธรูป คู่บ้านวัด สร้างราวพุทธศตวรรษสองสองถึงสองสาม นี่สวยมากเลยนะครับ
จะจะเข้าไปแล้วนะคะ ที่นะคะทุกคนเราจะจะมาหยอดหยอดเหรียญนะคะแต่เราก็ต้องขึ้นเบาๆอยู่ดี มาหยอดก็ หยอดตรงนี้นะคะทุกคน ถ้า อันเล็กก็หยอดตรงนี้
หยอดสิแล้วถอดหมูใช้เลย
หยอด หยอดใบก็ได้นะคะทุกคน ทุกคนเราจะไปดูน้ำตกกันนะคะอย่าลืมร่มด้วยนะคะทุกคน
มา
ทุกคนต้องรีบไปแล้วแหละถ้าเห็นแดดนะคะทุกคน
นี่เขาจะมีอะไรนะจำหน่ายของที่ระลึกด้วย
ใช่ค่ะทุกคนเราจะไปตีกลองตรงนี้กัน
ไป
ให้คนอื่นตีก่อนนะคะ
เอาไปเอาเอาเล็กก่อน เอาเล็กก่อน
อันเล็ก ไหนอยู่ ชื่อนี้หรอ ต่อพ่อ
ใช่ตีเลย
อันใหญ่กันนะคะทุกคน ไม่หนัก คนเราจะไปสวดมนต์ก่อนนะคะ
ถวายสังฆทาน
นี่ สวด เราจะไปดูตรงนี้กันก่อนนะคะ
นี่ทางนี้
ตรงนี้เราจะจะต้องมาดูว่ามีปลาไหม ไม่มีค่ะแต่มีแมลงนะคะ ไปตรงนู้นก่อน นะคะทุกคน เอ้าทำไมแม่ถอดตรงคนเราก็สวดมนต์แล้วนะคะเราจะไปดูน้ำพุกัน
เดินมาแล้วก็นี่ใช่ไหมถ้า ที่ถ่ายรูปแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเหรอ
ใช่ค่ะ นี่นะคะทุกคนเราจะจะเลี้ยวซ้ายจะเข้าไปแล้ว นะคะ ก็จะมีน้ำตกอยู่ตรงนี้ก็ตรงเข้าไปเลย
ไปดิหนูเดินนำไป ข้างบนนี้คืออะไร
ข้างบนก็เป็นร่ม
โอ้
สำหรับอันนี้ที่เราใช้ค่ะ
อ่าไหนแล้วถ้าสมมติคนอยากจะมาถ่ายรูปกับสีไหนสีชมพูอ่ะสมมติหนูชอบสีชมพู ต้องมาโพสท่าไหน
ไม่ ถ้าเราใส่ถ้าเราใส่ร่มสีไหนถ้าเราใส่ร่มสีไหนก็ก็ต้องถ่ายรูปสีนั้น
อ่าไป
เราอยู่สี
อ่าสมมติโพสท่าให้คนให้ทุกคนดูด้วยว่าท่าไหนที่หนูแนะนำโอเคร้อนแดด
แนะนำต้องทำแบบนี้
โผล่มาอย่างเงี้ยเหรอ โอ้อย่างเงี้ยเลยเหรอ
แค่ นี้ค่ะ แล้วก็ ทุกคนเราจะจะเห็นน้ำพุตรงนี้นะคะทุกคน แต่ที่บ้านเรามีหนองของเรา ที่บ้านเราจะมี
แล้วคิดว่าจะมีปลาไหม
ไม่ใช่อันใหญ่นะ
นี่โหน้ำตกสวยมากเลย
ไม่มีปลาค่ะทุกคนแต่จะมีแมลง ฝั่งนี้ไม่มีแมลงไม่ต้องไปมองฝั่งนี้นะคะ
เรื่อง
ไปไหนอ่ะ
แหมทำเป็นเล่น ไม่ยังไม่หยุดไม่หยุด
พ่อค่ะพ่อเป็นคนตีให้หนูได้ไหม
เอาไป นี่ เอาหยอด
ค่ะทุกคน เราก็จะ มาดูตรงนี้กันตรงนี้มีน้ำ เยอะมาก
แต่ว่าใหญ่ไหม
ใหญ่ค่ะ
นี่มีรอยพระพุทธบาทด้วย น่ามีเหรียญหรือเปล่า น่ามีเหรียญไหม
ไม่ต้องโยน แล้วเราจะจะเดินเข้าไปนะคะ